เปิดอายุจริงจินจรินสามีหนิงปณิตาทายาทตระกูลหมื่นล้าน จากกรณีที่ได้มีการแชร์กันในโลกออนไลน์ภาพหลุดคล้ายสามีนางร้ายควงสาวไปเที่ยวต่างประเทศที่สนามบิน ซึ่งงานนี้หลายๆคนก็เดากันว่าหน้าตาละไม้คล้ายกับจินจรินสามีของหนิงปณิตา แถมในอินสตาแกรมของจินจรินก็ได้มีทางด้านที่คนสนิทหนิงปณิตาเข้าไปคอมเมนต์ด้วยว่า สายพี่ที่สนามบินเห็นนะว่าไปกับใคร และในเวลาต่อมาทางด้านหนิงปณิตาได้โพสต์เฟซบุ๊กชี้แจงเอาไว้ว่า missed call เพียบเลยค่ะ ไม่สะดวกรับสายใครเลยนะคะเนื่องจากเป็นวันหยุดยาวดูแลลูกเอง มนุษย์แม่ที่เลี้ยงลูกเองบวกทำงานและไม่มีพี่เลี้ยงจะเข้าใจค่ะไม่งอนกันนะคะ ในส่วนของหนิงก็ทราบตามคำบอกมาอีกทีว่าจะต้องไปคุยงานกับ partner ซึ่งว่างตรงกันช่วงนี้เลยต้องจองตั๋วกระทั่นโดย partner เป็นคนจัดการตั๋วทำให้ไม่สามารถมา join trip กับลูกได้และไปกลับไม่พร้อมกันเพราะตั๋วแน่นมากส่วนจริงเท็จเป็นอย่างไร หนิงว่าน่าจะโทรถามคนสองคนที่ทำให้เกิดข่าวคงให้คำตอบได้ดีกว่าหนิงค่ะ และส่วนที่ว่าบุคคลในข่าวเป็นเพื่อนสนิทกับดาราดัง อย่าไปดึงใครมาเกี่ยวข้องด้วยเลยเพราะเขาทั้งสองคนก็ทราบเรื่องพอๆกันกับหนิงค่ะ กราบขอบพระคุณสำหรับกำลังใจจากทุกๆคนนะคะมันช่วยให้มีพลังที่ดีได้เยอะเลยค่ะช่วยได้จริงๆนะ และต้องบอกเลยว่าในชีวิตรักของหนิงปณิตาจินจรินแต่งงานกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และอีกเรื่องที่หลายๆคนไม่รู้คือจินจรินอายุน้อยกว่าหนิงปณิตา โดยจินจรินเกิดวันที่วันที่สองมีนาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ปัจจุบันจินจรินอายุ สี่สิบสอง ปี และทางด้านหนิงปณิตาเกิดวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ปัจจุบันหนิงปณิตาอายุ สี่สิบสาม ปี